สวัสดีครับชาววิถีเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ความผิดพลาดนะครับในการปลูกพืชนะครับ ก็คือมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันผิดพลาดยังไงครับ อันนี้ขอนำเสนอนะครับคลิป การปลูกพืชนะครับ พืชในพื้นที่ที่ต่ำเกินนะครับ เพราะว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นหน้าแล้งนะครับ แล้วเรามองดูแล้วว่า ระดับของ น้ำอาจจะไม่ถึงนะครับ แต่พอปลายปีนะครับ เป็นโซนหน้าฝนชุกเนี่ย มันสำปะหลังนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ เริ่มตายนะครับ เหี่ยวเน่าไป ระดับน้ำนะครับจะถึงโคนแล้วนะครับ ก็ อาการก็คือรากเน่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มัน 5 นาทีเนี่ยเราอาศัยหัวนะครับ ในการทำอาหารนะครับ ก็ต้องยอมครับ เพราะว่าหัว น่าจะเน่าไปแล้วนะครับ ก็ขอนำเสนอคลิปนะครับในการปลูก พืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ นะครับ อันนี้มะละกอนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก่อนหน้านี้จะขึ้นสวยมากนะครับ เหมือนการเจริญเติบโตจะดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว พอน้ำเจิ่งนะครับ น้ำนองนะครับ ระดับ พื้นดินต่ำนะครับ ก็ทำให้ ผลผลิตของเรา ตายนะครับ เรียกได้ว่า สิ่งที่คิดไว้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนหน้าแล้งเนี่ย มันก็สูญหายไปกับตาเลยนะครับ ผลผลิตก็เสียหายไปเลยครับ ก็ฝากไว้ว่าการที่จะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย ระยะเวลานะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีเนี่ย ควรจะวางแผนไว้ดีๆนะครับ เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ ในกรณีที่ น้ำท่วมถึงนะครับ โดยเฉพาะหัวมันเนี่ย มันอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าน้ำแช่เป็นเวลาอาทิตย์2อาทิตย์ หรือแม้แต่เป็นเดือนนะครับ โดยไม่ลดเนี่ยก็ ทำให้เราไม่ได้ผลผลิตหรือไม่ได้หัวมันเลยครับ ก็ สุดท้ายนี่ก็บอกเลยว่าช่างหัวมันนะครับ ช่างหัวมันสำปะหลังนะครับ ฝากไว้นะครับ เป็น ข้อมูลนะครับในการ ทำเกษตรจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ นอกจากการเตรียมดินแล้วพื้นที่ในการปลูกนะครับ ก็มีผลนะครับ มันจะมาตายเอาตอน น้ำขึ้นนี่แหละครับ ท้ายปีนะครับ ช่วงฝนชุกนะครับ น้ำเจิ่งนองก็ ตายได้เหมือนกันครับ ที่ตรงนี้นะครับอาจจะระบายน้ำ ได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างๆนี่ผมทำเป็นพื้นที่นานะครับ ก็จะต้องมีน้ำ ไว้สำหรับนาข้าวนะครับ ส่วนกล้วยหรืออะไรนี่ก็อาจจะชอบน้ำนะครับมะพร้าวก็อาจจะชอบน้ำอยู่ ก็อาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าปลูก พืชที่ ไม่ทนต่อน้ำนะครับ หัวมันนะครับ หัวมัน5นาที หัวมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่กับพื้นดินนะครับ ก็เลือกพื้นที่ในการปลูกนิดนึงครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ เป็น ข้อมูลในการปลูกนะครับ
สร้างสวนเกษตรพอเพียง ไว้หล่อเลี้ยงชีพยามขัดสน เป็นตำราที่พ่อสอนทุกคน ว่าจงฝึกตน ให้อยู่แบบพอเพียง